สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิว Honda MSX นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ของน้องวินนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูโดยรอบก่อน รอบคันนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นสไตล์โปรเจกต์ซิ่งนะครับสำหรับสายหมอบนะครับ ไหนดู อ่า เดี๋ยวเรามาถามเจ้าของรถเลยดีกว่าครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เจ้าของรถนะครับ น้องวินนะครับ อ่า ทักทาย ทักทายชาว YouTube นะครับ นี่ นี่ รถแรง รถแรง ไปฮาเทลูก อ่า เดี๋ยวผมจะถามนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ อ่า น้องวินไหนบอกนะครับ เอาชุดหน้าก่อน
ชุดบน
ชุดบนมีอะไรบ้าง
ก็มีกันสะบัด R Racing ของ
อ่าของอะไร
R Racing ครับ
ของ R Racing เดี๋ยวโฟกัสก่อน มืดไป สว่างไปอ่ะ มืด อ่า แล้วอะไรอีกครับ
แล้วมีปั๊ม Racing Boy
ความของ Racing Boy นะครับ
แล้วก็ไล่น็อตนิดหน่อย
อ่า ครับผม อันนี้อันนี้อันนี้วัดโวลต์ใช่ไหม
ไล่วัดโวลต์ ครับ
แฮนด์นี่ของอะไรครับ แฮนด์เนี่ย
แฮนทาเกครับ
แฮนด์ทาเก สีน้ำเงินใช่ไหม ปลอกแฮนด์คิตาโกะ ใช่ไหม
ครับก้านคล้ายก็ของ Racing Boy
Racing Boy นะครับ อันนี้สวิตช์อะไรบ้างครับ
นี่สวิตช์โปรเจกต์นะครับโปรเจคเตอร์อันนี้สวิตช์ซีนอน
อืม ซีนอนนะครับ มีอะไรอีกไหม ชุดบน อ่า เดี๋ยวดูชุดหน้า ชุดหน้าก่อน
เปิดไฟหน้าดิ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> ชุดหน้านะครับ อ่า ชิว
ชิวนี่ทรงอะไรไม่รู้ครับ หายาก
เป็น Kevlar ใช่ไหมครับอ่า
ครับ เคปล่าเค
หูครับ หูไฟเลี้ยวก็ Kevlar ทั้งเซตเลย
ก็เคปล่า
โคมก็ไอตรงนี้ก็ Kevlar ทั้งเซต
ลาครอบไฟ
อืมครอบไฟ น็อต อันนี้แต่งใช่ไหมครับ
ครับบูทลองแต่ง
อ่า
สีทอง
สีทอง เดี๋ยวชุดล่าง บางโคนหน้า บางโคนหน้าก็เป็น
ล่างนี่ ของเคปล่าของเดิมไปหุ้มเคปล่า
อ่า หุ้ม Kevlar ใช่ไหม
เนี่ย
เงามากเลย จานเบรก ดิสเบรก
จานเบรกของ Racing Boy ครับ
Racing Boy นะครับ
ครับ
ปั๊มเดิมใช่ไหม
ปั๊มเดิม
ปั๊มเดิม
สายถักก็ของโมลิน
โมลิน อ๋อ แล้วก็อันนี้ oil cooler ของอะไรครับเนี่ย
อาร์เรซิ่งครับ
ของ R Racing ใช่ไหม อืม หัวเทียน สายหัวเทียนเป็นของอะไรครับเนี่ย
ของ เอ็น จี เค ครับ
อ๋อ อันนี้แต่งมาใช่ไหมครับ
ไฟแรงใช้ได้
อ่า แล้วมาดูช่วงเครื่องแล้วกัน มีอะไรบ้างช่วงเครื่อง
ก็มีครอบแข้งฮะอันนี้ขาตั้งคันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ อันนี้ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
ครับ ครอบไดสตาร์ท
ครอบไดสตาร์ทใช่ไหม
อ่าก็มีไล่น็อตนี่ฮะ
ไล่น็อตทอง เกือบทั้งคันนะครับ อันนี้ก็
ครอบกุญแจ
ที่ครอบ กุญแจ
ของอะไรยังไม่รู้เหมือนกันนะ
อืมอันนี้กระปุกน้ำมัน
ขอบคุณไหมของ
ของอะไรครับ
เรซินบอยครับแบบวงกลมตัวแบบวงกลมนะฮะนี้
ครับผม เกียร์โยง
ของสไปเกอร์ฮะมี two-tone ทองดำ
ทองดำ นี่นะครับ ท่อครับท่อของอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ขอไม่บอกเลยครับ เอาเงียบไว้ดีกว่า
<laughs> ท่อหมกใช่ไหมท่อสูตรหมกนะครับ อ่าโชคโชค
โช้คของแกสซี่ครับ
ใช่ไหม โชคแกสซี่
ปรับระดับได้ครับนุ่มแข็งสูงต่ำดีครับ
อืม ไฟสองป้าย
ชัดครับ
โกโซ่
สองป้ายชัดเลย
แล้วก็อันนี้บางโคนเขาเรียกว่าอะไรนะ
บางโคนบางคนหลังอะ
บางคนหลังอะ <laughs> เรียกว่า
อันนี้บางคนหลังอะ
เป็น Kevlar เหมือนกันนะครับ
ละ
อ่า อ่ามาดูสีสีสีรถสีรถ อันนี้ทำสีใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครับ
สีแม่ไม้
ไม่ไม่ฮะ ไม่มีใคร
อืม เดี๋ยวซูมเข้าไปดูนะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มุกเลยมุกเป็นมุก
เป็นมุกมุกใช่ไหม ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับอันนี้ก็ครอบถังก็ Kevlar ใช่ไหม
ครับ
สีล้อ ล้อนี่พ่นใหม่ใช่ไหมครับ
สกปรกนิดนึงนะครับไม่ค่อยได้ล้าง
สีล้อนี่พ่นที่ไหนครับเนี่ย
เอ็น เอส เอ minibike ครับ
อ๋อ เอ็น เอส เอ ไม่ได้ไวใช่ไหมครับ
ร้านพ่อครับ
<laughs> เดี๋ยวขอเปิดให้วินเปิดไฟสองป้ายดูหน่อยครับ นี่นะครับโกโซ่นะครับสว่างมากนะครับ
สว่าง
ยิ่งขับตอนคืนยิ่งชัดนะครับ อ่าไหนโชว์ไฟเลี้ยวหน่อยไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
นี่นะ อืมอ่าลองไปอีกข้างหนึ่ง
ไฟผ่าหมาก็มีฮะ
อ่า ไหนโชว์พามาหน่อย
นี่
อืม
เอส เอ ครับ
ออปชั่นเยอะมาก
ใต้ท้องก็มีฮะ ไฟใต้ท้อง
ไหนขอดูไฟใต้ท้องหน่อยครับ
สว่างกันเลย ตาท้องตาแมว
สีน้ำเงินใช่ไหมครับ
สว่างครับ
อ๋อแล้วก็มีมี daylight ด้วย
เออ
อ่า นี่ชื่อชุดไฟนะครับชุดไฟแต่งนะครับ อ่าไหนขอดู
ข้างหน้ามี
ข้างหน้าหน่อย อืมมีโปรเจคเตอร์นะครับ สวยงาม
คู่ แอล อี ดี คู่ Daylight
เปิดคู่กับ daylight นะครับเนี่ยไฟตาแมวนะครับ ตอนคืนสว่างมากนะครับ
สว่าง
สว่าง
เปิดแทนซีนอนได้เลยฮะแบบมองไม่ไกล
อืม คือขับรถก็ปลอดภัยใช่ไหม
ครับ
อ่ะมาพูดถึงข้างในหน่อย รถทำอะไรบ้างครับ
ข้างไหน
สเต็ปอะไรบ้างเนี่ย เหมือนจะไม่บอกนะ <laughs> เหมือนเหมือนสเต็ปรถจะไม่บอกนะครับ อันนี้ขอหมกใช่ไหม
ครับขอขอไม่บอกดีกว่า
ขอหมกเป็นความลับแล้วกันอืม แล้วนี้ได้กล่องได้ใส่กล่องแต่งอะไรไหมครับ
ใช่ครับ API
กล่อง API ใช่ไหม
Standalone
อ๋อแต่สเต็ปลูกเขาไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูดูรอบๆคันหน่อย ลองสตาร์ทโชว์หน่อยได้ไหม
ได้
ฟังเสียงท่อฟังเสียงท่อหน่อย เบิร์นนิดนิดเบิร์นนิดนิด อืม เสียงนุ่มนะครับ ไปวิเคราะห์กันเอาเองนะครับ จูนหอบนะครับผม ไปวิเคราะห์กันเอาเองนะครับ ว่ารถคันนี้ ลูกอะไรนะ <laughs> เฮ้ย ลืมเลยสวิงอาร์มสวิงอาร์มนี่ของอะไรครับเนี่ย
งานของของหนุ่ยครับ
อ๋อ หน่วยเลสซิ่งใช่ไหม
ครับ
เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร
เป็น มัน เป็นปีเนียมอะ น่าจะใช่
เป็นแบบมีเนียม
ครับปีเนียม
ยิงทรายเบาไหม
ไม่เบาครับแล้วแรกมันเป็นสีทองแล้วผมไปยิงทรายเอง
อ๋อ คือตอนแรกเป็นสีทอง
ไปยิงทรายเอง
ยิงทรายเอง
ยาวเท่าเดิม
บอกกับ คนทาง YouTube หน่อยไหมว่าจะแต่งรถเราต้องคำเราต้อง คำนึงอะไรจะแต่งอะไร
คำนึงคำนึงถึงตังครับว่าหรือเปล่า
<laughs> อันนั้นต้องคำนึงอยู่แล้ว
สำคัญเลยฮะ
อันดับแรกต้องทำอะไรก่อน ถ้าสำหรับคนที่เขาเข้ามาดูแบบเพิ่งหัดแต่ง
ง่ายๆก็ น่าจะเปลี่ยนแฮนด์ก่อนดีกว่า
อ่า เปลี่ยนแฮนด์ใช่ไหมครับ
เพราะแฮนด์เดิมมันทรงไม่สวยแต่ขับสบายนะ
อ่า แล้วแฮนด์นี้ขับสบายไหม
สบายครับ
อืม
แต่ก็ยาวไปหน่อยสูงไปหน่อยแล้วแต่คนชอบครับมันแล้วแต่คนชอบ
สูงไปหน่อย อ๋อแล้วแต่คนชอบใช่ไหม
แล้วแต่ว่าชอบซิ่งหรือชอบยังยังไง
อืม แล้วคิดจะแต่งอะไรเพิ่มอีกไหมครับเนี่ย
เหลือหลายชิ้นเลยเหลือโปรเจกต์ใหญ่ทั้งนั้นเลยฮะ
อ๋อ แล้วโปรเจกต์ใหญ่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวว่า คอยติดตามนะครับ ถ้าเขาขยับหรือทำอะไร ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เจ้าของรถนะครับ เจอที่ไหนเบิ้ลท่อใส่ได้เลยนะ
เบิ้ลอย่างเดียวนะครับไม่ต้องอะไรลอยมา
<laughs> ไม่ต้องมีอะไรลอยมานะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบการรีวิวรถ ก็อย่าลืมกด Like แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยจะดีมากนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม